ถึงสูงศักดิ์อัครฐานศักดิ์ปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าศรี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ข้อปฏิบัติ 7 ประการของบุคคลผู้มีจิตใจสูง ที่ช่วยให้ได้พบกับความสงบและมีความสุขในชีวิต ท่านผู้ฟังครับ หากว่าในทุกๆวันนี้นั้น เรามีความรู้สึกที่ว่า จิตใจของเราก็ไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ ก็อยากที่จะขอให้ทุกท่านนั้นได้ลองหมั่นทำทั้ง 7 ข้อที่จะได้แนะนำดังต่อไปนี้ และหากว่าเรานั้นสามารถที่จะทำทั้ง 7 ประการนี้ได้ในทุกๆเช้า หรือในทุกๆวัน ก็จะมีส่วนช่วยให้จิตใจของท่านนั้นได้พบกับความสงบ และก็มีความสุขกับชีวิต ก็ลองมาพิจารณาดูกันครับว่าในทุกๆเช้าเราก็ควรจะต้องฝึกทำอะไรบ้าง ที่จะสามารถทำให้เรานั้นมีความสุขได้อย่างมากที่สุด และก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นใครนั้น ก็ล้วนแล้วแต่ต้องการความสุขที่มากกว่าความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ก็คงจะหาได้ยากกับบุคคลที่ต้องการความทุกข์ แล้วก็ปฏิเสธทุกความสุขที่จะมีเข้ามาในชีวิต แล้วก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาอีกเช่นกันครับ ที่ในบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่า เราต้องการที่จะมีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากัน ก็เพราะเราไม่อาจจะคาดการณ์ได้เลยว่า ในชีวิตของเรานั้นจะต้องได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะมีเข้ามาโดยที่เราไม่ทันจะได้ตั้งตัว จะมีมาในลักษณะแบบใดบ้าง ก็จึงต้องขอเรียนให้ได้ทราบกันไว้เช่นเดิมครับ ว่าอย่างน้อยๆนั้น เราก็สามารถที่จะกำหนดมันได้จากการใช้ชีวิตของเรา ว่าเราต้องการจะให้มันเป็นไปในทิศทางใด ต้องการจะให้มันเป็นไปแบบไหน ก็ถ้าเราต้องการที่จะมีความสุข เราก็ต้องหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามในชีวิตของเรา ที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ อะไรที่ทำให้เราเสียใจ เมื่อเราได้รู้แล้ว เราก็ต้องห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นแล้ว เราก็อาจจะต้องเสียใจในภายหลังได้ และการที่เราไม่นำพาตนเองไปหาเรื่องใส่ตัวนั้น อย่างน้อยมันก็จะไม่ทำให้เราต้องทุกข์ใจ หรือต้องพบกับเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ทุกอย่างนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองล้วนๆครับ ว่าตัวของเราเองนั้นอยากที่จะให้ตัวเราเองมีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากัน ก็ขอเน้นย้ำไว้อีกครั้งหนึ่งครับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผลของการกระทำที่เราได้ทำไว้ในชีวิตของเราเองทั้งสิ้นครับ และข้อปฏิบัติทั้ง7ประการ ที่อยากจะขอให้เราท่านทุกคนได้หมั่นเพียรปฏิบัติในทุกๆเช้าหรือในทุกๆวัน ที่จะสามารถช่วยให้จิตใจของเราสงบและมีชีวิตที่มีความสุข ก็มีด้วยกัน7ข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่1จงเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เที่ยงตรงและเที่ยงธรรมอยู่เสมอ ก็คือเราจะต้องแยกแยะความดีออกจากความชั่ว ความถูกออกจากความผิดให้ได้อย่างชัดเจนครับ ก็การที่เราจะเป็นคนที่มีจิตใจที่เที่ยงตรงและมีความเที่ยงธรรมได้นั้น เราก็จะต้องไม่ถูกกิเลสชักนำพาที่จะก่อให้เกิดความเดือดร้อน และภายในจิตใจของเรานั้นก็จะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความยุ่งยาก และความวิตกกังวลที่จะเป็นเสี้ยนหนามในชีวิตครับ ข้อที่2จงเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณาอยู่เสมอ ก็คือบุคคลที่มีจิตใจเมตตานั้น ก็มักที่จะมีความสุขในการที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เขาก็จะไม่คิดและก็จะไม่ทำร้ายผู้อื่น และเมื่อเขาจะได้ทำอะไร เขาก็จะคิดอยู่เสมอว่า จะเป็นคุณหรือจะเป็นโทษต่อผู้อื่น คนในประเภทนี้นั้นก็จึงมักที่จะมีความสุขและก็มีสุขภาพที่ดี กระทั่งมีอายุที่ยืนยาวกว่าผู้อื่นครับ ข้อที่3จงได้ทำใจให้มีความรื่นเริงอยู่เสมอ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำตนให้มีแต่ความสนุกสนาน ที่หาแก่นสารสาระในชีวิตไม่ได้ แต่ก็ได้หมายถึงว่าก็จงอย่าเป็นคนที่อมทุกข์เก็บเอาทุกข์มาไว้ในใจ คิดเล็กคิดน้อย วิตกกังวลไปเสียหมด การที่จะเป็นคนที่มีจิตใจรื่นเริงอยู่เสมอนั้น ก็คือไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานที่แห่งใดก็ตาม ก็จงเป็นผู้ที่มีจิตใจรื่นเริงแจ่มใส แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่น่าทะเล้นทำรำคาญกับผู้อื่น และก็อย่าได้พูดหรือกระทำในสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเสียใจ ก็จงได้รื่นเริงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะรวยหรือจะจน ก็จงได้หัวเราะอยู่เสมอ ก็ถ้าเราไม่อยากที่จะเป็นคนโง่ ก็จงได้หัวเราะและก็ยิ้มออกจากหัวใจ การที่เราได้หัวเราะและก็ยิ้มดีๆสักครั้งหนึ่ง มันก็จะทำให้เราหนุ่มขึ้นมาก และการที่เราได้วิตกกังวลไปในครั้งหนึ่ง มันก็จะทำให้เราหัวงอกไปอีกหลายเส้น การหัวเราะก็จะทำให้สุขภาพใจและสุขภาพกายดีขึ้น และก็จะมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโลกอันแสนสับสนนี้ต่อไปได้ครับ ข้อที่ 4 จงได้มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ ก็คือเราจะต้องปลุกความรู้สึกตื่นตัวอยู่เสมอ มีสติระลึกรู้อยู่ทุกขณะว่าเรากำลังทำอะไร ไม่ปล่อยให้ตนเองใจลอยบ่อยๆ ขยะทางความคิดมันก็จะไม่เกิดขึ้น เรื่องที่มันไม่สบายใจที่มันคิดซ้ำคิดซ้อนมันก็จะไม่เกิดขึ้น ก็เหมือนกับแสงของตะวันที่ส่องมายังโลก ความมืดมิดก็จะค่อยๆถูกขับออกไปในที่สุดครับ ข้อที่ 5 จงพอใจในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็นอยู่เสมอ ก็คือไม่ว่าเราจะมีน้อยหรือจะมีมาก จะได้มาน้อยหรือก็อาจจะได้มามาก ก็ขอให้ได้พอใจในสิ่งที่เราเป็น ซึ่งก็ได้มาโดยความชอบธรรม ก็มีคำกล่าวที่ว่า ถ้าเราได้มองไปข้างหน้า เราก็จะได้พบว่าเราก็ยังไม่มีสิ่งนั้น เรายังไม่มีสิ่งนี้ แต่ถ้าเราได้ลองมองย้อนกลับไปในเบื้องหลัง ที่เราได้ผ่านมานั้น เราก็จะมีความรู้สึกที่ว่า เราก็ได้ในสิ่งต่างๆ ที่เรามีในชีวิตมากมายแล้ว ก็ขอให้จงได้ใช้ชีวิตอย่างง่ายๆ ข้าวต้มสักชาม เสื้อผ้าเล็กน้อย พอได้ปิดกายไม่น่าเกลียด เพียงเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วครับ ข้อที่ 6 จงได้มีความสงบใจอยู่เสมอ ก็คือเราก็อย่าได้เป็นคนที่มีความสิ้นหวัง อย่าได้โลภ อย่าได้ต้องการในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง อย่าได้มัวแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องได้เรื่องเสียมากจนเกินไป และก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งครับ ที่ถ้าความต้องการของคนเรานี้มีน้อย จิตใจของเราก็จะมีความสุข และก็จะเกิดสันติสุขขึ้นได้ครับ ก็ขอให้เราได้ลองสังเกตคนที่เขาอยู่ในชนบท หรืออยู่ในที่ที่มีความห่างไกลความเจริญ เขาก็มักจะมีความต้องการที่น้อย ชีวิตของพวกเขานั้นก็จึงได้มีสันติสุข และก็มักที่จะมีอายุที่ยืนยาวครับ และข้อสุดท้ายในข้อที่ 7 จงได้ทำตัวให้มีความกลมกลืนกับมนุษย์ทั้งหลายอยู่เสมอ ก็คืออย่าให้คนรอบข้างกลายเป็นศัตรูโดยที่ไม่มีความจำเป็นครับ โดยการที่เราจะทำตัวให้มีความกลมกลืนกับคนรอบข้างอยู่เสมอนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำตัวให้มีความตกต่ำชั่วช้าไปตามคนรอบข้าง ก็อย่างเช่นว่า คนโดยรอบเรานั้น เขาเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าชอบที่จะเล่นการพนัน หรือก็มักที่จะกระทำแต่ในสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันผิดศีลธรรม แล้วเราก็กลับไปปรับตัวให้มีความกลมกลืนกับเขา โดยการที่เราไปเอากับเขาด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าชั่วตามกันครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่การปรับตัวให้มีความกลมกลืนที่มันถูกต้อง วิธีที่ถูกที่ควรนั้น ก็คือเราจะต้องทำตัวให้มีความถูกต้องให้ดีให้ได้ในท่ามกลางความชั่วทั้งหลาย เราจะต้องสามารถยืนหยัดอยู่ให้ได้ในคุณงามความดี ถึงแม้ว่าตัวของเรานั้นจะอยู่ท่ามกลางความชั่ว อยู่ท่ามกลางบุคคลที่ทำไม่ดี เราก็จะต้องรักษาตน รักษาใจของตนเอง ไม่ให้มีความมัวหมองไปตามเขา แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปทัดทานหรือจะไปทักท้วงขัดขวางในทุกๆการกระทำไม่ดีของบุคคลรอบข้าง เพราะมันก็จะกลายเป็นการสร้างศัตรูที่จะมาทำความลำบากให้กับชีวิตของเราโดยที่ไม่มีความจำเป็น ก็เมื่อเราได้รู้และก็ได้เห็นว่าเขาก็ทำในสิ่งที่มันไม่ดีอยู่แล้ว เมื่อเราได้เห็นว่ามันก็สุดกำลังที่เราจะไปทัดทานเขาได้ ก็ขอเพียงแค่เรานั้นไม่สนับสนุนไม่ร่วมด้วยไม่เห็นดีเห็นงามไปกับเขาด้วย เพียงเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วครับ ก็ขอให้เราดีให้ได้ในแบบที่มีปัญญารักษาตน ก็ขอให้ได้มีความมั่นคงในการเพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปทุกท่านทุกคนครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง บางคนแค่ทำสมาธิเจ้ากรรมนายเวรก็ยอมอโหสิกรรมให้แล้ว ท่านผู้ฟังครับ เรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องของจิต เรื่องของกรรมนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนครับและสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านได้เมตตาสอนไว้ค่อนข้างที่จะตรงกันก็ว่าด้วยเรื่องเจ้ากรรมนายเวรที่ได้ตามล่าตามอาฆาตจองเวรนั้น บางท่าน ก็มีจุดประสงค์ต่อลูกหนี้ที่ต่างกันครับ บางคนก็ต้องการที่จะให้ตายต้องการที่จะให้พินาศย่อยยับถึงจะยอมรามือ หรือกับบางคน ที่เพียงแค่อยากจะได้ทานอยากที่จะได้อาหารทิพย์น้ำทิพย์อาภรณ์ทิพย์ ที่มาจากทานที่เกิดผลมากเพียงเท่านั้นเขาก็พอใจแล้ว หรือกับบางคนเขาก็ต้องการเพียงแค่อยากจะให้เราตั้งสัจจะ ให้ถือศีลบางข้อ เพื่อที่จะเป็นบุญใหญ่ให้กับเขาไปตลอดชีวิตเท่านี้เขาก็พร้อมที่จะจากไป หรือกับบางคนนั้นเขาก็อยากได้บุญจากการทำสมาธิการเจริญภาวนา อันเป็นสิ่งที่มีอานิสงส์ที่เกิดเป็นผลบุญมาก จิตที่ร้อนรุ่ม จิตที่โดนไฟพยาบาทก็จะเย็นลง หรือก็อาจจะถึงขั้นไปเกิด ได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้น และก็เพื่อความไม่ประมาทในความไม่รู้ ว่าเราได้สร้างได้ทำเจ้ากรรมนายเวรหนักหนาสาหัสสักแค่ไหนและมีอยู่กี่รายที่ต้องการจะจองเวรต้องการที่จะปิดทางเจริญ และก็แน่นอนครับว่าทางที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้นั้น ก็ย่อมคือการหมั่นสร้างบุญที่เกิดจากทาน ศีลการเจริญภาวนาให้มากที่สุดแล้วเราก็จะต้องหมั่นคอยอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรอย่าได้หยุดและเมื่อเราได้ทำไปแล้วแม้ว่าจะมีเจ้ากรรมนายเวรรายใดที่เขาไม่พอใจ แต่ทว่าบุญที่เราได้ทำนั้นก็ไม่ได้หายไปไหนครับก็เป็นตัวของเราเองนี่แหละครับที่จะได้ผลบุญใหญ่ที่เอาไว้ใช้ได้ทั้งในภพชาตินี้และภพชาติถัดๆไป ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคยในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีก็เหมือนกับการอ่านหนังสือ ท่านผู้ฟังครับ มีคนเคยบอกไว้ว่า ความสัมพันธ์ที่ดีก็เหมือนกับการอ่านหนังสือ ใกล้ไปมันก็อ่านไม่ออก หรือไกลไปมันก็มองไม่เห็น ระยะห่างที่พอดีนั้นมันก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญครับ ก็เช่นกันกับบางความสัมพันธ์ที่เมื่อใกล้มากไป มันก็อาจจะทำให้มึนงง ก็อาจจะเพราะไม่เข้าใจ หรือด้วยว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ชอบให้ยุ่มย่าม บางคนเขาก็ชอบมีพื้นที่ส่วนตัว ใกล้ไปมันก็กลับกลายเป็นหงุดหงิด ชิดไปมันก็เหมือนกับล่วงล้ำ นิยามของสัมพันธ์ที่ดีนี้มันก็ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับ ใกล้ชิดไม่ได้หมายถึงผูกพันเสมอไป ในบางครั้งบางทีก็จำจะต้องคบหากันให้นานพอ ก็จึงจะรู้ว่าห่างบ้างมันก็ดีกว่าอยู่ข้างตลอดหรือก็อาจจะต้องใช้เวลากันสักหน่อยครับกว่าจะพบระยะห่างที่ใช่ และที่มันยากนั้นก็เพราะว่ามันจะต้องเป็นระยะที่ดีสำหรับทั้งสองคนด้วย มิใช่เพียงแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นครับ ความห่างไกลที่ในบางครั้งมันก็ดูเหมือนกับว่าจะร้ายแต่มันก็กลับกลายเป็นดีได้ครับ เพราะมันก็มีระยะให้เราได้คิดถึงบ้าง ในบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้ไปเสียซะทุกเรื่องของกันและกันมันก็อาจจะดีสำหรับบางคู่ครับ กับบางคนที่คาดหวังว่าสัมพันธ์ที่ดีก็จะต้องรู้ทุกสิ่งจะต้องเข้าใจทุกอย่าง จะต้องอยู่ด้วยกันในทุกสถานการณ์แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะ work ไปกับทุกคู่หรอกนะครับ ก็เหมือนกันกับสายตาสั้นยาวไม่เท่ากันนั่นแหละครับ หนังสือแต่ละเล่มตัวอักษรก็ใหญ่เล็กไม่เท่ากัน แต่ละคนก็จำจะต้องเลื่อนขยับจนเจอระยะที่ดีที่เหมาะแก่การอ่าน ก็เพราะหากว่าเราไม่ฝืนเราก็จะอ่านกันได้ยาวๆ พลิกทีละหน้าอ่านทีละบท เราก็อาจจะไม่ได้ชอบในทุกบรรทัดทุกย่อหน้าในทุกฉากตอนแต่ทว่าหนังสือเล่มโปรดของเรานั้นมันก็มักที่จะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกพิเศษแม้ว่าสิ่งนั้นคนอื่นเขาก็อาจจะรู้สึกว่าธรรมดา ก็ถ้าเราชอบและอยากที่จะอ่าน ตัวหนังสืออาจจะเล็กหรือใหญ่ไป แต่เราก็จะหาระยะห่างที่ดีเจอจนได้ครับ และก็แน่นอนเลยล่ะครับว่ามันก็จะน่ารักมากเลยทีเดียวครับ ถ้าตัวของหนังสือเองก็ช่วยขยับหาระยะที่ใช่จนเจอ และเราแต่ละคนนั้นก็ต่างเป็นคนอ่าน และก็เป็นหนังสือของกันและกันครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ